KKU Check in รายการที่จะทำให้คุณรู้จักกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นมากยิ่งขึ้น โดย KKURadio FM 103 MHz สวัสดีค่ะ พบกับรายการ KKU Check in รายการที่จะทำให้คุณรู้จักกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นมากยิ่งขึ้น กับดิฉันนางสาวธัญจิราพลแสนจันทร์ นักศึกษาสาขาสังคมวิทยา และมนุษยวิทยา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ การใช้บริการรักษาพยาบาล นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น หน่วยบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิ เครือข่ายโรงพยาบาลศรีนครินทร์ไม่ว่าจะเจ็บป่วยทั่วไป ขอใบรับรองแพทย์ ทำแผล หรือบริการวัคซีน นักศึกษาสามารถขอรับบริการที่หน่วยบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิที่ใดก็ได้ ตามสะดวกดังนี้ค่ะ 1. หน่วยบริการปฐมภูมินักศึกษามข หรือศูนย์สุขภาพนักศึกษา หลังศูนย์อาหารคอมเพล็กซ์ 2. หน่วยบริการปฐมภูมิ 123 มข หลังหอ 8 หลัง 3. หน่วยบริการปฐมภูมิสามเหลี่ยม หลังโรงพยาบาลกรุงเทพ ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป บริการหัตถการ ทำแผล หรือเจาะเลือด มีใบรับรองแพทย์รับรอง พร้อมให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพกาย และสุขภาพจิตสำหรับวัยรุ่น คืนทะเบียนสิทธิประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง โรงพยาบาลศรีนครินทร์สำหรับนักศึกษามข รวมถึงสิทธิการรักษาพยาบาลของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์และมหาวิทยาลัยขอนแก่น มีความยินดีและพร้อมที่จะให้บริการดูแลสุขภาพนักศึกษาทุกคนที่เข้ามาศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดังนั้นเพื่อความสะดวกในการรับบริการเมื่อเจ็บป่วยและลดภาระค่ารักษาพยาบาล นักศึกษาควรขึ้นทะเบียนสิทธิการรักษาไว้กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ไว้นะคะ แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าสิทธิการรักษาของนักศึกษาคือสิทธิ์อะไร เรื่องนั้นง่ายนิดเดียวค่ะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ eservice.nhso.go.th โดยกรอกข้อมูลลงตามช่องหมายเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด ระบุตัวอักษรที่ปรากฏในภาพ และกดช่องตกลงค่ะ เท่านี้ระบบจะแสดงข้อมูลสิทธิการรักษาพยาบาลของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยสิทธิส่วนใหญ่จะมีดังนี้ค่ะ 1. สิทธิการรักษาพยาบาล กรณีสำหรับบุตรข้าราชการ กรมบัญชีกลาง รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยสิทธิเบิกจากกรมบัญชีกลาง ให้นักศึกษานำบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วยทุกครั้งที่มารับบริการ เพราะต้องใช้บัตรประชาชนในการรูดเพื่อชำระ มิฉะนั้นนักศึกษาจะต้องสำรองจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลก่อน แล้วจึงนำใบเสร็จรับเงินไปใช้เบิกยังหน่วยงานต้นสังกัดของผู้ปกครอง ในกรณีที่นักศึกษาอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์แล้ว จะไม่สามารถใช้สิทธิการรักษาพยาบาลนี้ได้นะคะ จะต้องยื่นเขียนคำร้องขอขึ้นทะเบียนสิทธิ์เป็นบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้า หรือบัตรทอง โรงพยาบาลศรีนครินทร์ โดยสามารถยื่นคำร้องขอได้ที่หน่วยบริการปฐมภูมิทั้งสองแห่ง โดยใช้เอกสารบัตรประจำตัวประชาชน และบัตรนักศึกษา สามารถดำเนินรายการในวันราชการ เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 2. สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทองสำหรับโรงพยาบาลศรีนครินทร์และหน่วยบริการปฐมภูมิโรงพยาบาลศรีนครินทร์กรณีนี้สามารถใช้บริการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์และหน่วยบริการปฐมภูมิ ตามสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ในกรณีของบัตรทองโรงพยาบาลอื่นๆ กรณีนี้ให้นักศึกษากรอกข้อมูลคำร้องขอเปลี่ยนสถานบริการเป็นโรงพยาบาลศรีนครินทร์ไม่เกี่ยวข้องกับการย้ายทะเบียนบ้านนะคะ สามารถติดต่อสอบถามหรือดำเนินการได้ที่หน่วยบริการปฐมภูมินักศึกษามข.มิฉะนั้นจะต้องดำเนินการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเองค่ะ ยกเว้นในกรณีฉุกเฉินนะคะ 3. สิทธิประกันสังคมส่วนใหญ่พบในนักศึกษาที่สมัครเข้าทำงานพาร์ทไทม์ในช่วงเวลาปิดเทอมหรือทำงานเสริมนอกเวลา และกรอกคำร้องขึ้นทะเบียนใช้สิทธิประกันสังคมตามแบบฟอร์มของหน่วยงานหรือบริษัท ในกรณีที่นักศึกษามีสิทธิประกันสังคมที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์สามารถใช้บริการรักษาพยาบาลได้เลยค่ะหากนักศึกษาที่ไม่ได้ทำงานแล้วหรือยกเลิกการทำงานไปแล้ว แต่สิทธิการรักษาประกันสังคมยังอยู่ ก็ต้องไปแจ้งขอยกเลิกสิทธิประกันสังคมที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัด หลังจากนั้นจึงให้มาติดต่อขอขึ้นทะเบียนสิทธิประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทองของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่หน่วยบริการปฐมภูมิทั้งสองแห่ง 4. นักศึกษาต่างชาติ นักศึกษาต่างชาติให้ทำประกันสุขภาพทุกราย โดยสิทธิประโยชน์จะขึ้นอยู่กับความคุ้มครองบริษัทประกันชีวิตที่เลือก หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องสิทธิการรักษาพยาบาล สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แผนกการพยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัว งานบริการพยาบาล หน่วยบริการปฐมภูมิ นักศึกษามข.หรือศูนย์สุขภาพนักศึกษาหลังคอมเพล็กซ์ หน่วยบริการปฐมภูมิ 123 มข.หรือศูนย์สุขภาพนักศึกษาหอ8หลัง และหน่วยบริการปฐมภูมิสามเหลี่ยม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สะดวก สบาย และปลอดภัยแบบนี้มีที่นี่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ